วันนี้ก็จะแบ่งปันพี่น้องในเรื่องที่ เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่าน เพราะว่าคริสตจักรเราโดยส่วนใหญ่ก็เป็นคนทำงาน คนทำธุรกิจนะครับ คนทำมาค้าขาย แม้ในสมัยนี้หลายท่านในห้องนี้อาจจะเป็นนักเรียนนักศึกษา ก็อยากจะทำงานทำมาค้าขายนะครับทำธุรกิจหรือเรียกว่าการลงทุนนั่นเองนะครับ วันนี้จึงแบ่งปันพี่น้องในเรื่องที่ชื่อว่าการลงทุนที่ไม่มีวันขาดทุนพี่น้องอยากทราบไหมครับ เป็นการลงทุนที่ไม่มีวันขาดทุนที่เกิดขึ้นได้ในหลักการพระเจ้า ถ้าเราไม่รู้จักพระเจ้านะครับโอ้โหมันหวังยากจริงๆ เราไม่รู้จะนำความชื่นชมดีไปได้ยังไง แต่ดีใจที่เรารู้จักพระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เป็นเจ้าของโลกนี้ เป็นผู้สร้าง เป็นผู้รู้ดี และพระเจ้ารู้ดีว่าโลกนี้ถึงกาลวิบัติ พระองค์ก็ทรงรักคนที่เชื่อพระองค์ แล้วก็สงวนเขาไว้ และพระเจ้าทรงให้หลักการที่เป็นหลักการนิรันดร์ หลักการนิรันดร์แปลว่าอะไร เป็นหลักการที่แปลว่าเรายึดไว้เนี่ยเราจะไม่ล้มเหลวแม้ว่าบ้านเราพังทลาย หรือเราถูกยึดทรัพย์สิน หรือว่าเราพลาดพลั้งในชีวิตนะครับดังนั้นจะเป็นการลงทุนรูปแบบหนึ่ง เราพบว่าในที่ผ่านมาประมาณสักน่าจะ10 กว่าปีที่ผ่านมาก็มีหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งเป็นหนังสือยอดฮิต หลายท่านอาจจะคุ้นเคยนะครับของโรเบิร์ตคิโยสกิซึ่งเป็นคริสเตียนด้วยนะครับโรเบิร์ตก็ประทับใจนะเขาแบ่งเงินสัดส่วน 10% ในการถวายอย่างสัตย์ซื่อในตลอดช่วงที่ผ่านมา และเขาได้บอกว่าเป็นเคล็ดลับอันหนึ่งของการบริหารการเงินของเขา แต่ประเด็นที่ผมจะบอกคือว่าโรเบิร์ตได้ทำเขาเรียกว่า เป็น cash flow quadrant นะครับก็คือเป็นตาราง 4 ตัวที่บอกว่าคนเราที่ทำงานก็แบ่งเป็น 4 ประเภท เช่นประเภทที่เป็นเรียกว่าเป็นลูกจ้างนะครับ หมายถึงคนทำงานที่ได้รายได้รูปแบบของเงินเดือนหรือค่าจ้าง นะครับ อยู่ฝั่งเรียกว่า employee ก็คือฝั่งตัว E อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเจ้าของร้านหรือเจ้าของธุรกิจ นะครับขนาดเล็กนะครับ เรียกว่า self employee ตัว S นะฮะ รายได้ขึ้นกับจำนวนสินค้าที่ขาย แล้วก็การให้บริการที่สามารถทำได้ อีกส่วนหนึ่งก็ได้พูดถึงการเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็น business owner คือใครคือคนที่สร้างธุรกิจรูปตัว B นะครับ สร้างธุรกิจ เป็นระบบนะครับ จนสามารถจะให้ระบบมันรันเอง โดยตัวเองเนี่ยอาจจะทำงานนิดหน่อยนะครับ แต่ที่น่าสนใจโรเบิร์ตได้พูดถึงตัว I ก็คือ investor เราเรียกว่านักลงทุน นักลงทุนคืออะไร คือคนประเภทที่ ใช้เงินนะครับ เลือกในการทำงานหนักบางอย่าง จนสามารถทำให้เกิดเครื่องผลิตเงิน นะครับ เกิดการสร้างเงินแล้วก็เกิดสิ่งผลที่เขาได้ลงทุนออกไปเนี่ย เกิดกำไรอย่างต่อเนื่องขึ้นมาได้ จนกระทั่งแทบไม่ต้องทำงาน คือทำงานหนักช่วงหนึ่งแต่สักพักไม่ต้องทำงานแล้ว แต่มีเงินไหลเข้ามาต่อเนื่อง เป็นเรื่องของนักลงทุน นะครับ แล้วก็โรเบิร์ตก็ได้เชียร์บอกว่าเนี่ยให้เรามาเป็นนักลงทุนกันเถิดนะครับคอนเซปต์นี้ก็น่าสนใจเพราะเป็นคอนเซปต์ตามแบบพระคัมภีร์เลยพี่น้องดีใจไหมครับ พระเจ้าอยากจะให้เราเป็นเหมือนนักลงทุนเราลงชีวิตไปเรารับผลตอบแทนต่อเนื่องในโลกนี้และโลกหน้าเห็นไหมครับ และสิ่งที่ผมจะคุยฟังในวันนี้ก็คืออยู่ในพระธรรมฟิลิปปีนะครับ ซึ่งในพระธรรมฟิลิปปีนั้นเป็นพระธรรมที่อาจารย์เปาโลได้เขียนถึงชาวเมืองเมืองหนึ่งก็คือชื่อเมืองฟิลิปปี เป็นพระธรรมสั้นๆแต่ความน่าสนใจก็คือว่าอาจารย์เปาโลได้พูดถ้อยคำหลายถ้อยคำในพระคัมภีร์ตอนนี้ ในลักษณะที่ ให้กำลังใจและประทับใจชาวเมืองฟิลิปปีว่าท่านเป็นนักลงทุนที่ยอดเยี่ยมจริงๆและท่านจะได้รับสิ่งต่างในสวรรคสถานอย่างมากมายเมืองฟิลิปปีแท้จริงเป็นเมืองเล็กๆนะครับสมัยนั้นก็มีเมืองหลายเมืองมีเมืองโครินธ์มีเมืองโรมนะครับมีเมืองโคโลสีแล้วก็มีฟิลิปปีนะครับถ้าเมืองเจริญก็เช่นเมืองโครินธ์ก็ร่ำรวยมากนะครับเมืองโรมก็เรียกว่าถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงโรมแต่ฟิลิปปีเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆนะครับคล้ายๆอะไรดีคล้ายๆแม่ริมนะฮะคล้ายๆแม่กะอะไรที่มันแม่ๆเนี่ยนะครับ หรือแม่กำปองเป็นเมืองเล็กๆที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรดูเหมือนยากจนในฝ่ายในสายตาของคนข้างนอกแต่อาจารย์เปาโลกลับใช้คำพูดได้บอกว่าท่านสิ่งที่ท่านทำเนี่ยท่านจะมั่งคั่งที่สุด เป็นผู้ที่นักลงทุนที่ฉลาดที่สุดวันนี้เราจึงจะมา แกะนะครับเรื่องราวในฟิลิปปีเพื่อจะดึง quote มาว่าเอ๊ะทางเมืองฟิลิปปีเขาไปทำอะไรจึงทำให้อาจารย์เปาโลได้ชมเชยแล้วก็ถือว่าเขาจะมั่งคั่งนะครับแล้วก็มีความเรียกว่าไม่ขาดทุนได้นะครับเนื้อหาฟิลิปปีมีอยู่สองสามส่วนนะครับเช่นอันที่หนึ่งก็คือฟิลิปปีนั้นเป็นคนที่เขามีความยินดี เพราะความมั่นใจในพระเจ้าแม้ในความทุกข์ยากลำบาก นะครับคนในชาวเมืองฟิลิปปีนั้นเขามั่นใจในพระเจ้าแม้ว่าตอนนี้เขาทุกข์ยากลำบากเขาอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังบ้างนะครับอาจจะดูเหมือนว่างานยังลำบากอยู่แต่ใจเขาเนี่ยไม่ได้มองที่เนื้องาน แต่มองที่คำสัญญาของพระเจ้า ชาวเมืองฟิลิปปีนั้นเป็นคนที่เลือกเดินตามพระเยซูคริสต์ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เลือกเดินตามพระเยซู เลือกทำตามสิ่งที่พระเยซูบอก นะครับเลือกทำตามสิ่งที่พระคัมภีร์บอก การเลือกเดินตามใครบางคนนั้นคือการทำสิ่งที่เขาบอกโอเคไหม มันไม่ใช่บอกว่าเขาเชื่อพระเจ้า แต่ไม่ได้ทำตามสิ่งที่พระเจ้าบอกพระเยซูบอกหลายอย่างนะครับ ในฟิลิปปีนั้นเปาโลสอนให้คริสตจักรรักษาความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็ไม่ทำความเห็นแก่ตัวแต่ให้มองถึงประโยชน์ของผู้อื่นก่อน นะครับ อาจารย์เปาโลได้ชมเชยแล้วก็ได้หนุนใจฟิลิปปีว่าให้ช่วยกันไปช่วยกันมา สิ่งดีที่เราทำได้บางครั้งเราช่วยไม่ได้แต่เราขอพระเจ้าช่วยเหลือคุณได้ และข้อหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของฟิลิปปีพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานทุกสิ่งที่จำเป็นแก่พวกท่านจากทรัพย์อันรุ่งโรจน์ของพระองค์ในพระเยซูคริสต์นะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อนี้ในเรื่องการลงทุนด้วยกันนะครับ ประการที่หนึ่งนะครับพระคัมภีร์ได้บอกว่าและพระเจ้าของข้าพเจ้านะฮะแปลว่าเจ้าเป็นพระเจ้าของเราหรือเปล่า เรากำลัง พระเจ้าเป็นแค่เป็นพ่อเราไหมนะครับ เป็นคนที่มีอำนาจแค่ไหนกับเรา พระเจ้าเป็นอะไรจริงๆในชีวิตของท่าน นะครับคริสตจักรเป็นอะไรจริงๆคริสตจักรคืออาณาจักรของพระคริสต์ก็คือครอบครัวก็คือบ้านของพระเจ้า เป็นแบบว่าเป็น ที่พักร้อนไหม หรือว่าเป็นแค่ทางผ่านคริสตจักรเป็นแค่ทางผ่านของท่านหรือไม่ พระเจ้าเป็นแค่ไม่มีไม่เหลือใครแล้วนะครับ เหลือพระเจ้าอย่างเดียวขอมาหาพระองค์ก็แล้วกันซึ่งก็ได้นะแต่เราไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นถ้าเราเป็นอย่างนั้นบ่อยๆแสดงว่า อาจจะไม่ใช่พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าอีกองค์หนึ่งที่เรามีหลายองค์มาก เรามีเรื่องงานเรื่องเงินเรามีความชอบส่วนตัวแล้วว่างๆค่อยมาหาพระเจ้า พระเจ้าใหญ่แค่ไหนในใจของท่าน แท้จริงคริสเตียนที่เติบโตก็คือคริสเตียนที่พระเจ้ายิ่งใหญ่ มากกว่าคนทั่วไป คริสเตียนที่ไม่เติบโตก็คือคริสเตียนที่มีพระเจ้าเล็กนิดเดียว ครับเราเกรงใจพระองค์ไหม เรามีอะไรเราเข้ามาพึ่งพาพระเจ้าก่อนไหม หรือเรามาปรึกษาพระเจ้าก่อนไหมแน่นอนเราพูดพระเจ้านี่ มันกว้างนะครับมันอาจจะแบบว่าจับต้องไม่ได้แต่เราสามารถทดสอบได้ว่าเราเชื่อพระเจ้าแค่ไหนอยู่ที่ว่าพระเจ้าเราใหญ่แค่ไหนนะครับ พระเจ้าเรา big size ไหมหรือพระเจ้าเรา small size นะครับ คนที่พระเจ้ายิ่งใหญ่เนี่ยปัญหาต่างๆจะเล็ก เราจะไม่เห็นว่าปัญหานั้นมันใหญ่มาก เพราะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ คนที่มองปัญหาใหญ่เนี่ยคือพระเจ้าเล็กพอเข้าใจไหม ถ้าพระเจ้าเล็กๆเนี่ยปัญหามันจะใหญ่มากแต่ละปัญหาจะใหญ่มาก แต่ถ้าพระเจ้าใหญ่พอเราบอกไม่เป็นไร เริ่มต้นใหม่ได้ จะมีโอกาสใหม่จะมีวิธีการพระองค์จะจัดการแน่นอนไม่ต้องห่วงพระองค์จัดการสักอย่างพระองค์สบายมาก นะครับนี่คือสิ่งที่ฟิลิปปีนั้นพระเจ้ายิ่งใหญ่ในใจของเขาเห็นไหมครับพระเจ้าเป็นที่หนึ่งพระเจ้าทรงโปรด เป็นที่โปรดปรานของเขานะครับ เขาผูกพันกับพระองค์ มีเรื่องราวคนหนึ่งชื่อเกรซโกรเนอร์นะครับซึ่งเป็นคนที่ทำงานต่อเนื่องถึง40 ปี นะครับจนเกษียณนะครับอดีตนั้นเป็นเลขาและซื้อหุ้นบริษัทของเขาชื่อ Abbott Labs นะฮะซื้อหุ้นบริษัทของเขาเนี่ยสมัยเขาเป็นเลขาใหม่ๆวัยรุ่นซื้อแค่3หุ้นแค่นั้นเองซึ่งตอนนั้นมีมูลค่าประมาณ180เหรียญหรือประมาณ 6,000 กว่าบาทในปี 1935 ปรากฏเขาก็ติดต่อแล้วก็อยู่ต่อเนื่องมาจนทั้งเกษียณปรากฏขายหุ้นได้ในราคา252 ล้านบาทโอ้โหสุดยอดจริงๆทำไมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้เพราะ บริษัทเป็นของเขาเขาเป็นของบริษัทหมายความว่าเขาอยู่ภายใต้ บริษัทที่เขาอยู่เป็นเวลานานเพียงพอ เขามั่นคงในพระเจ้านานเพียงพอ นะครับเกรซโกเนอร์นั้นเขาซื่อสัตย์กับบริษัทของเขา อดทนอยู่ในบริษัทของเขาเขาไม่ชิงขายหุ้นไม่ชิงทิ้งไปก่อนในสุดเขาได้รับผลตอบแทนอย่างน่าอัศจรรย์ นะครับมีคนหนึ่งคือวอร์เรน บัฟเฟตต์ซึ่งบางคนอาจจะรู้จักดีว่าเป็นมหาเศรษฐีระดับ top 10 ของโลก เมื่อประมาณ30ปีที่แล้วไม่เคยมีใครได้ยินชื่อวอร์เรน บัฟเฟตต์เลย เขาได้ลงทุนอย่างต่อเนื่องและผลตอบแทนก็ค่อยเป็นค่อยไปแต่เพิ่งมากระโดดแล้วก็มารุ่งหลังจากที่เขาลงทุนไปประมาณเกือบ50ปี จนสิ่งที่เขาลงทุนไปนั้นเกิดดอกออกผลอย่างมากมายมหาศาลพุ่งทะลุทะลวงจนกลายเป็นที่จับตามอง ในบริษัทของเขาที่สามารถจะทำได้เพราะว่าทำงานอย่างผูกพันนานเพียงพอ นะครับพระคัมภีร์จึงบอกว่าผู้ที่จะรับความรอดคือผู้ที่ทนได้จนถึงที่สุดใช่ไหมครับ อดทนจนถึงที่สุดมารซาตานนั้นพยายามมาล่อลวงทำให้เราไม่สามารถจะทนได้ต่อไปแล้วนะครับ ประการที่2นะครับพระคัมภีร์ได้บอกว่าไม่เพียงแค่เพราะพระเจ้าของข้าพเจ้านะครับประการที่2คือพระองค์จะประทานทุกสิ่งที่ท่านต้องการเห็นไหมครับ นะฮะฟิลิปปีรู้ดีว่านะฮะและพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานทุกสิ่งที่จำเป็นนะฮะ ภาษาเดิมนะครับทุกสิ่งนั้นนะครับ คำว่า plerese นะครับซึ่งเป็นภาษากรีกที่แปลว่าจะประทานนะประทานแปลว่าเติมเต็ม แล้วจะ ยัดหรือจะอัดให้ครบถ้วนหมด เมื่อเรารู้จักพระเจ้านานไปพระเจ้าจะค่อยๆเติมเราให้เต็ม เติมนิสัยของเราเติมจิตใจของเราเติมสติปัญญาแก่เรา มีคนหนึ่งนะครับชื่อเทรอาอัลมอนนะครับบอกว่า เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทชื่อว่า Click Fit A นะครับโดยจะเปิดทำการแค่6วันต่อสัปดาห์คล้ายๆบริษัท Hobby Lobby เลย นะครับวันอาทิตย์จะไม่เปิดทำการแต่จะไปใช้เวลากับลง แต่ตั้งแต่ปี 2022 ร้าน Click Fit A นะครับมียอดขายเฉลี่ยต่อสาขาถึง290ล้านบาทและปัจจุบันมีกว่า 2,600 สาขา นี่คือสิ่งที่เมื่อเขามีความสัตย์ซื่อพระเจ้าเติมนะครับเกินกว่าที่เขาจะหวังไว้ มันเกินจริงๆนะครับมัน ไม่ใช่แค่บริษัทธรรมดาแต่เป็นบริษัทระดับโลกที่สามารถจะพัฒนาขึ้นไป นะครับ หากเราได้ร่วมลงแรง กับพระเจ้าเราก็จะได้รับทุกอย่างจากพระองค์ นะครับพระเจ้าจะประทานทุกสิ่งและพระเจ้าจะสะสมความมั่งคั่งในสวรรค์ด้วยประการที่3นะครับในฟิลิปปีได้บอกต่อไปว่า ตามทรัพย์สมบัติอันรุ่งเรืองของพระองค์ ตามทรัพย์สมบัติรุ่งเรืองของพระองค์ภาษาเดิมใช้คำว่าเอนโดซานะครับเอนโดซาแปลว่า พระเจ้าจะให้เพื่อพระเจ้าไม่เสียเกียรติ เวลาเราให้ของขวัญใครเนี่ยนะครับ บางที เราอาจจะ เราไม่ให้ของขวัญใครส่งเดช เพราะว่า เดี๋ยวเขาจะไม่ประทับใจและเราจะเสียหาย การให้ของขวัญเนี่ยมีผลต่อสองคนคือทั้งผู้รับและผู้ให้ ให้ของขวัญดีเนี่ยผู้รับน่าประทับใจใช่ไหมผู้รับเนี่ย ชอบของขวัญ และผู้ให้เนี่ยได้รับเกียรติ ของขวัญเนี่ยเป็นตัวบอกคุณภาพผู้ให้ พี่น้องพระเจ้าจะไม่ให้อะไรที่ทำให้พระเจ้าเสียเกียรติหรอก โอเคไหมพระเจ้าจะให้ในสิ่งที่เป็นสมเกียรติกับพระองค์ที่พระเจ้าจะให้แก่ท่านเห็นไหมครับพระเจ้าจะประทานให้ท่านนะครับ อย่างเต็มบริบูรณ์และสมกับศักดิ์ศรีที่พระองค์ทรงมี นะครับพระเจ้าจะประทานให้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ นะครับพระคัมภีร์ได้บอกว่าพระเจ้าจะมีความมั่งคั่งที่ไม่มีวันหมด นะครับ ตามทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ เราพบว่านะครับในโลกนี้นะครับเราพบว่าเป็นความมั่งคั่งที่ไร้ขอบเขตของพระองค์ นะครับอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่เดินกับพระเจ้าอย่างแข็งแรงชื่อเดฟเรมซี่นะครับ เดฟเรมซี่นั้นได้เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้วสำเร็จตั้งแต่อายุ 20 ต้นๆนะครับเป็นเหมือนมหาเศรษฐีตั้งแต่อายุ 20 ต้นๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็ได้ละทิ้งแล้วก็ไม่ได้เดินกับพระเจ้าจนทั้งถึงเวลาที่เหตุการณ์นั้นทำให้เขามีปัญหากับแบงก์แล้วก็ถูกประกาศฟ้องล้มละลาย ตั้งแต่อายุประมาณไม่ถึง 30 แต่ผลก็คือตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาเริ่มกลับใจใหม่และเริ่มให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง เริ่มแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและเริ่มค้นหาความมั่งคั่งในแบบพระคัมภีร์ ในสุดเขาได้เริ่มเปิดสอนนะครับพัฒนาเปิดบริษัทขึ้นมาชื่อว่า Ramsey Solutions เป็นบริษัทที่ให้คำปรึกษา แก้ไขปัญหาการเงินแก่คนรายบุคคล ผลก็คือบริษัทนี้เกิดกำไรแล้วก็พัฒนามหาศาลจนทรัพย์สินเขามีประมาณ200-300 ล้านดอลลาร์หรือประมาณหมื่นล้านบาท นะครับ เว็บไซต์ของเดฟแรมซี่นั้นได้พยายามอย่างยิ่งที่จะบอกว่า วิธีการมั่งคั่งที่ดีก็คือผ่านการยึดหลักพระคัมภีร์ เขาได้เริ่มต้นในการสอนเช่นเรียกว่า The Seven Baby Step นะได้บอกว่าเอาละถ้าคุณต้องการจะพัฒนาการเงินอย่างดีอย่างถูกพระคัมภีร์นี่คือหลักการพัฒนาการเงินตามแบบพระคัมภีร์ น่าสนใจมากเลยนะครับเป็นหลักที่เขาพบว่าเขาทำบางอย่างและมันเป็นหนี้สินและมันเป็นเหมือนกับ ดัก ที่ได้เงินมาแต่ตัวเองต้องเสียหายทางด้านสภาพจิตใจ เมื่อจิตใจเสียหายปุ๊บจิตใจทำลายเงินที่สร้างมาจนเกิดภาวะล้มละลายเขาเริ่มต้นใหม่จาก Inside Out เป็นการเข้าหาพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อเอาหลักการพระเจ้ามาใช้ในชีวิตและมาจากเผยแพร่จัดการเป็นธุรกิจจนเองก็ได้ผลกำไรเกิดต่อเนื่องขึ้นมา เลมซี่ได้ให้สัมภาษณ์ตอนหนึ่งว่าเขาหลังจากที่เขาล้มละลายนั้นเขาไม่ได้หวังที่จะเป็นคนร่ำรวยแต่เขาอยากจะเอาสิ่งที่ เขาเจ็บปวดนั้นมาสอนคน ด้วยใจอย่างนี้ปรากฏว่าเขาเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยก่อนเขาล้มละลายอีก นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เจ้าได้ทรงนำเขาเราพบว่าในโลกนี้นั้น สิ่งที่เป็นของโลกนั้นก็ไม่จีรังยั่งยืน เราพบว่าถ้าโลกนี้เป็นเหมือนแท้งน้ำ พระเจ้าเป็นเหมือนแม่น้ำเห็นไหมครับ โลกนี้เป็นแค่เหมือนพัดลมพระองค์ทรงเป็นลมพายุที่มีปริมาณมากกว่า ถ้าโลกนี้เป็นเหมือนแสงไฟในพระเจ้าก็เป็นเหมือนดวงอาทิตย์ที่มีความร้อนแรงและมีพลังงานมากกว่าเยอะนะครับการเลือกพระเจ้าก่อนจึงเป็นการเลือกที่ น่าสนใจมากกว่าการเลือกสิ่งของในโลกนี้ จุดอ่อนความมั่งคั่งในโลกมีหลายอย่างตัวอย่างเช่นความมั่งคั่งในโลกนั้นมีความเสื่อมสลายและหมดลง เราพบว่าบางทีน้ำมันก็หมดทองคำก็หมดไป นะครับสภาวะความนิยมในธุรกิจบางอย่างสักพักก็จะเสื่อมสลายหายไป ความมั่งคั่งในโลกนั้นเปลี่ยนแปลงเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางระบบเศรษฐกิจนะครับเช่นราคาน้ำมันผันผวน ทรัพยากรตลาดโลกผันผวนได้นะครับ หรือมีการเปลี่ยนแปลงมีการแย่งชิงมีการทุจริตนะครับในโลกนี้ความมั่งคั่งบางอย่างนั้นไม่ได้มาจากความยุติธรรมแต่มาจากการโกง มาจากการหลอกลวงซึ่งเราก็เห็นกันอยู่ ดังนั้นในกิจการของคริสตจักรของเราที่พี่น้องกระทำนั้นจึงอยากจะให้เป็นคนที่ให้เรามีความซื่อสัตย์จริงๆนะครับให้เรามอบสิ่งดีให้แก่กันและกันได้ไหมครับ อีกการหนึ่งก็คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้สัญญานะครับในฟิลิปปีก็คือว่า โดยพระเยซูคริสต์นั่นเองนะครับทุกอย่างนั้นมาผ่านทางในพระเยซูคริสต์อาจารย์เปาโลที่บอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นนั้นมาจากพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงโปรดมาเป็นมนุษย์และทรงไถ่บาปเราเพื่อนำเรากลับคืนสู่แผนการของพระองค์ และแผนการของความมั่งคั่งด้วย การลงทุนในสวรรค์นั้นจึงเป็นการลงทุนที่มาจากการมุ่งมั่นในพระเยซูคริสต์ใช้ชีวิตแสดงออกในการรักและการรับใช้ในพระองค์ นะครับการลงทุนในสวรรค์นั้นเป็นชีวิตที่มุ่งมั่นในพระเยซูนะครับมีความรักมีความเชื่อมั่นนะครับ อีกการหนึ่งเราพบว่าแล้วสุดท้ายนะครับมาดูกันว่าแล้วเราจะลงทุนอย่างไรจะปิดท้ายด้วย3ประการว่าแล้วสิ่งที่ฟิลิปปีได้บอกว่าพระเจ้าจะประทานทรัพย์อันไม่จำกัดแก่เราในพระเยซูและเป็นทรัพย์ที่จะเติมให้เราเต็มนั้นแต่ในส่วนเรานั้นจะทำอะไรได้บ้างมาดูด้วยกัน3ประการด้วยกันนะครับประการที่1ก็คือการมีใจกว้างขวาง พี่น้องเราต้องลงทุนชีวิตด้วยการมีใจกว้างขวางเห็นไหมครับ มีใจกว้างขวางนะครับเหมือนต้นไม้ที่แผ่กิ่งก้านร่มเงาให้แก่เรา นะครับภาษาเดิมการมีใจกว้างขวางก็คือ cherish charis นะครับแปลว่าการมีความกรุณาและก็มีการให้อย่างต่อเนื่อง มีความสามารถในการให้ให้แล้วให้อีกให้อย่างต่อเนื่อง นะครับเป็นการแสดงความน้ำใจอย่างเต็มใจโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน พระคัมภีร์ได้พูดถึงว่า ใจกว้างถึงขั้นที่บอกว่าพระเยซูได้ท้าทายคนหนึ่งบอกว่าจงขายสิ่งที่ท่านมีอยู่และทำทานจงทำถุงใส่เงินสำหรับตนที่ไม่รู้เก่าคือมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ที่ไม่รู้จักหมดสิ้นที่ขโมยไม่ได้เข้ามาใกล้และแมลงทำลายไม่ได้ พระบิดาได้บอกว่าเมื่อเราเป็นผู้ที่ให้อย่างแท้จริงนะครับเราจะมีทรัพย์สวรรค์ทรัพย์สินในสวรรค์อย่างไม่รู้จักหมดสิ้นใช่ไหมครับไม่มีใครมาทำลายได้คริสตจักรเราจึงหนุนใจให้เรามีส่วนในการรับใช้นะครับมีส่วนในการให้ออกไปอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับอีกข้อหนึ่งได้บอกว่าจงให้เขาแล้วท่านจะได้รับด้วยในตักของท่านจะรับตวงด้วยทนานท่วนยัดสันแน่นพูนล้นใส่ให้ เพราะว่าท่านจะตวงให้เขาด้วยทนานอันใดพระเจ้าจะทรงตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้น นะครับเราอยากให้ใครพูดดีกับเราแล้วก็พูดอย่างไพเราะกับเขา อยากให้ใครมาช่วยเหลือเราเราก็ไปช่วยเหลือเขานะครับเริ่มต้นด้วยตัวเราเองก่อนเริ่มต้นให้ออกไปก่อนมีใจกว้างขวางนะครับ อยากคนมาเลี้ยงเรากลับก็ให้เลี้ยงกลับไปนี่คือการมีใจกว้างขวางนั่นเองประการที่2คือสิ่งที่เป็นการลงทุนในสวรรค์นะครับลงทุนโดยไม่ขาดทุนก็คือการรับใช้ผู้คน นะครับ เรื่องราวของนิกวูชินะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นคนที่เกิดมาแบบ โอ้น่าเศร้ามากพี่น้องคือไม่มีแขนไม่มีขาด้วย นะครับผู้หญิงมองก็อาจจะน่าเศร้านะผู้ชายพอมองนี่คือหมดอนาคตเลย ใจรับใช้เนี่ยคือให้แม้ในสิ่งที่แทบจะไม่เหลือแล้ว ไม่ต้องใจรับใช้เราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะต้องฝึกกันหมดเลยนะผมเตรียมไปผมก็กลับใจใหม่เป็นไปได้ไหมปัญหาการเงินของท่านเป็นเพราะเราอาจจะรับใช้น้อยไป เราอาจจะหวงตัวนิดนึง นะครับพี่น้องลองลงสุดดูสิครับรับใช้ดูแลนะครับแต่ขอบคุณพระเจ้าที่จากเรานั้นรับใช้กันและกันได้ไหมครับพระคัมภีร์ได้พูดถึงความหมายการรับใช้นะครับ ภาษาอังกฤษคำว่า diakonia นะครับแปลว่าการทำงานเพื่อผู้อื่นอย่างถ่อมตนและอย่างเสียสละ ไม่ใช่การแบบโอ้อวดนะแต่ทำแบบไม่ต้องให้ใครรู้ก็ได้นะครับทำแบบถ่อมตนเสียสละ พยายามหาช่องทางที่จะมีส่วนในการรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่าง นะครับมัทธิวได้บอกว่าและมหากษัตริย์จะตรัสเขาว่าเราบอกความจริงกันทั้งหลายว่าซึ่งท่านได้กระทำแก่คนใดคนหนึ่งในพวกพี่น้องของเรานี้ถึงแม้จะต่ำต้อยเพียงไรก็เหมือนได้กระทำแก่เราด้วย นะครับผมดีใจอันหนึ่งคือว่าน้องๆเดี๋ยวฟาร์มมาอยู่หน้าโบสถ์เขาก็เลย นั่งรถมากับผมทุกเช้าเลย ผมก็ถือว่า ผมได้รับพวก ราชวงศ์มา แต่ละคนเนี่ยนะในโลกเนี่ยเขาเป็น อะไรนะอาคาไม่ใช่มูเซอร์ ใช่ไหม ในโลกนี้เขาเป็นมูเซอร์แต่จริงๆเขาเป็นราชวงศ์ปลอมตัวมา ดังนั้นเนี่ยมีทั้ง ท่านโนอาห์นะครับโอ้นะทรงท่านอาจจะกลมๆนิดนึงนะครับ แล้วก็แต่ละคนนั่งมาเต็มรถเลยนะครับอีกนิดจะขี่คอผมอยู่แล้ว นะผมก็ถือว่าผมได้รับใช้ นะครับได้มีส่วนนิดๆหน่อยๆในการดูแล ราชวงศ์เชื้อพระวงศ์นะครับเพราะว่าท่านเป็นลูกท่านหลานเธอแล้วก็พามาคริสตจักรอย่างเงี้ย ดีใจไหม เมื่อเช้าตกใจมากมือถือกับ iPad หายปรากฏต้นน้ำถือมาให้เรียบร้อยแล้วไงนะก็ดูแลอย่างดีมากนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นผมรู้สึกว่ารับความกรุณาจากท่านนะครับในการที่เข้ามาดูแลเราพี่น้องให้เรารับใช้กันและกันได้ไหมครับพระเจ้าบอกเรารับใช้พระเจ้าโดยการรับใช้กันและกันนั่นแหละเราจึงต้องหาช่องทางที่จะมีส่วนรับใช้กันและกัน พระคัมภีร์ได้บอกผู้ใดที่เป็นนายใหญ่ในพวกท่านผู้นั้นต้องยอมรับใช้ท่านทั้งหลายพี่น้องครับอยากจะยิ่งใหญ่คือการยอมรับใช้ อยากจะน้อยๆเนี่ยไม่มีตำแหน่งไม่ค่อยมีอะไรกินเนี่ยไม่ต้องให้ทำอะไรให้ใครพูดง่ายๆนะ อยากจะ มีกินเนี่ยมีความยิ่งใหญ่มีบารมีคือการรับใช้พระเจ้า นะคือการรับใช้กันและกัน นะครับ สุดท้ายคือสิ่งที่ทำให้เราสามารถจะไม่ขาดทุนแล้วก็ลงทุนอย่าง สามารถมั่งคั่งในโลกนี้และในสวรรค์ก็คือการอดทนรอคอย การอดทนรอคอยเป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะครับการอดทนรอคอยเป็นเรื่องของการคนที่มองระยะไกล คนมองระยะยาวจะรู้ว่าเขานั้นสามารถอดทนรอคอยได้ นะครับเหมือนชาวสวนที่รอคอยว่าวันหนึ่ง ผลไม้ที่เขาปลูกไปนั้นมันจะงอกออกมา รอคอยว่ากลุ่มแคร์เราจะขยายขึ้นรอคอยที่ลูกเราจะเติบโตขึ้น เป็นผู้รับใช้พระเจ้าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในสังคม นะครับ เมื่อเช้าคุยกับทางน้องใบเตยก็บอกว่าโตมาหนูอยากเป็นอะไรคะอยากเป็นนักการเมืองโอ้โหสุดยอดนะ เรานี่รีบฝากเนื้อฝากตัวเลยเอ้ยฝากเนื้อฝากตัวเลยครับ นะครับ เห็นไหมคือเด็กเขาคิดได้นะและคุยไปคุยมาปุ๊บปรากฏว่าอ้าวไปอยู่ในกลุ่มเป็นฝ่ายทะเบียนขององค์กร เยาวชนของแบบระดับ อะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งผมก็ถามว่าเป็นระดับตำบลเลยเหรอแล้วก็ ไม่ได้ให้เกียรติเขาเต็มที่อ๋อไม่ใช่ค่ะอาจารย์ระดับประเทศค่ะโอ้ขอโทษครับ น้องใบอยู่ไหนน้องใบเตยอยู่ไหนละ อยู่แถวนี้ป่ะ อยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยดูถูกไม่ได้พี่น้องเขาจะเป็นรมต.ได้นะเพราะมีใจอยากทำงานด้านการเมืองตั้งแต่ยังวัยมัธยมอยู่เลยถูกไหมอยู่ม.5 ใช่ไหมคะ เงี้ยเห็นไหมนี่คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่และพระเจ้าก็นำให้เขาได้ไปเจอกับลูกท่านหลานเธอเดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องไปรับ กันในวังใช่ไหมครับ แต่อาทิตย์หน้าไม่ได้มาคริสตจักรต้องไปรับเสด็จเงี้ย เรายังไม่ได้เชิญไปรับเสด็จเลยเราเป็นต้องสบนะไม่เคยเห็นเลยมีแต่ bye bye ตอนเขาขับรถผ่านเฉยๆตอนเด็กๆกันนะฮะอันนี้เขาไปรับเสด็จแล้วตั้งแต่อยู่ม.5 เนี่ยพี่น้องคิดดูแบบนี้คือสิ่งที่ให้เราอดทนรอคอย คนอดทนจะชนะไหมครับพี่น้อง ผู้ใดทนที่สุดผู้นั้นจะชนะ สุดท้ายก็คือเรา พบว่าเรื่องราวของคนที่อดทนมีหลายคนที่เป็นฮีโร่ในพระคัมภีร์แล้วก็คนในโลกนี้เช่นเรย์คล็อกนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจแมคโดนัลล์อดทนมากว่าจะซื้อแมคโดนัลล์ก็คืออายุ 52 ปีเป็นคนที่ทำให้แมคโดนัลล์แค่สาขาเดียวกลายเป็นแฟรนไชส์อันดับโลกได้ เพราะอดทนรอคอยมาจนอายุ 52 ปี นะครับ หรือดาราคนหนึ่งเซนด้าบูลล็อกนะครับต้องแสดงหนังหลายเรื่องมากตัวประกอบเยอะแยะ 20 ปีกว่าจะดัง เฮนรี่ฟอร์ดนะครับใช้เวลากว่า 20 ปีกว่าจะค้นคว้าและก็ผลิตรถยนต์ฟอร์ดโมเดล T จนกระทั่งโด่งดังได้หรือว่าแจ็คหม่านะครับถูกปฏิเสธงานหลายครั้งและรอถึง 20 ปี โยเซฟเนหมีกับหญิงที่เป็นโลหิตตกรอคอย 12 ปีอับราฮัมรอคอยบุตร 25 ปีดาวิดรอคอยหลังจากซามูเอลเจิม 15 ปีโมเสสรอคอย 40 ปีแม้พระเยซูเป็นพระเจ้ายังรอคอย 30 ปีกว่าจะเริ่มต้นประกาศพระราชกิจของพระองค์ นะครับการรอคอยเป็นเรื่องของผู้ใหญ่การรอคอยทำให้เรามั่งคั่งในสวรรค์อย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งดีดตัวเองออกไปให้เราอดทนรอคอย นักมวยที่ชนะได้คือนักมวยที่ต่อยยังไงมันก็ไม่น็อกสักทีหนึ่ง นะครับของเราเป็นอย่างนั้นไหมครับพี่น้อง ใครทำอะไรเราไม่ถูกน็อกพี่น้องครับมารไม่สามารถน็อกเราได้ง่ายนักและมันจะน็อกเราไม่ได้เลยเพราะเรามีพระเจ้าที่น็อกมันก่อนใช่ไหมครับเราจะอยู่ร่วมกันนั่นเองนะครับนี่คือสุดท้ายก็คือเรื่องราวของจอห์นดี ร็อกกี้เฟลเลอร์ซึ่งเป็นเรื่องที่กล่าวขานกันอย่างมากมายว่า จอห์นดี ร็อกกี้เฟลเลอร์ถือว่าเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งนะครับเฉลี่ยความมั่งคั่งของเขาเมื่อเทียบกับบิลเกตตอนนี้จอห์นดี ร็อกกี้เฟลเลอร์ก็ถือว่ามั่งคั่งมากกว่าบิลเกต แต่เรื่องราวของเขานั้นอาจจะมีใครรู้ว่าเขาได้ทำธุรกิจเป็นผู้ขี้เหนียวเห็นแก่ตัวอย่างยิ่งจนกระทั่งอายุมากแล้วก็ ไม่มีแรงจนทั้งป่วยจนเกือบจะตายไปกลับใจมารู้จักพระเยซูคริสต์ในสุดเขาเปลี่ยนชีวิตใหม่ mindset เปลี่ยนใหม่คือการที่ไม่สะสมความมั่งคั่งให้ตัวเองแต่ว่าช่วยเหลือผู้อื่น นะครับระดับของการให้ของในอเมริกานั้นเราพบว่าจอห์นดี ร็อกกี้เฟลเลอร์มีระดับการให้อันดับต้นๆ ของโลกด้วยซ้ำไปในการที่ทำงานด้านบริจาคแล้วเมื่อเขาตั้งใจจะเป็นผู้ให้ ก่อนหน้าที่เขาจะมีความมั่งคั่งนั้นก่อนที่เขาขี้เหนียวนั้นเขาสามารถจะทำธุรกิจได้กำไรมีมูลค่าประมาณ900ล้านเหรียญแต่หลังจากนั้นที่เขาเริ่มเปลี่ยนจากการป่วยอย่างหนักแล้วก็เป็นผู้ที่บริจาคแล้วก็ให้ออกไปนั้นทรัพย์สินเพิ่มเป็นประมาณ 10,000 ล้านเหรียญนะครับกลายเป็น11เท่า นะครับและไม่เพียงจบที่จอห์นดี ร็อกกี้เฟลเลอร์ยังมีลูกหลานอีกประมาณ200กว่าคนสืบทอดกิจการต่อไป ดังนี้คือสิ่งที่เป็นเรื่องราว ที่พระเจ้าจะทรงโปรดกระทำแก่เราด้วยเอเมนไหมครับ ให้เราเป็นคนที่เชื่อไปด้วยกันว่าในพระเจ้าจะไม่ขาดทุนเป็นการลงทุนที่ ยาวนานไม่เพียงแค่โลกนี้แต่ในสวรรคสถานด้วยผ่าน3อย่างที่เรากระทำร่วมกันก็คือการมีน้ำใจกว้างขวางการเป็นผู้รับใช้และการอดทนรอคอยผมเชื่อว่าเมื่อเรามีน้ำใจกว้างขวางฝึกตั้งแต่เล็กแต่น้อยเมื่อเราเริ่มต้นรับใช้ผู้อื่นแล้วเราอดทนรอคอย เราจะไม่มีวันขาดทุนให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะครับ